สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะจิ๊บรับหน้าที่แทนลูกโป่งอีกหนึ่งวันนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าไหนๆนานๆจิ๊บจะมาเจอคุณผู้ชมทั้งทีเนี่ยนะคะ ต้องมีภาพกิจกรรมสนุกๆมาฝากแน่นอน แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะติดตามจิ๊บนะคะ ก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ ที่รายการ Food Diary by CP ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ในเมื่อมีกิจกรรมสนุกๆนะคะจิ๊บก็เลยพาลักกี้มาด้วย ตอนนี้นะคะจิ๊บอยู่ที่เซ็นทรัลพาร์คนะคะเซ็นทรัลพลาซ่าพระราม 2 ค่ะ เขามีการจัดกิจกรรมนะคะ 6 ขาวิ่งหาทุนนะคะ ซึ่งจัดขึ้นโดยนะคะ WSPA หรือว่าองค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกค่ะ หลายคนคงงงนะคะว่าน้องหมาจะมี 6 ขาได้ยังไง ก็ในเมื่อหมาของเราเนี่ยมีแค่ 4 ขาเท่านั้นเองทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะคะ เพราะกิจกรรม 6 ขาวิ่งหาทุน เขามีคอนเซปต์ว่ามากันเป็นคู่ 1 คน 1 สุนัข เพื่อเป็นการร่วมกันวิ่งเพื่อสุขภาพกายและใจค่ะ ค่ะและภายในงานนะคะ ตอนนี้ก็เรามีจุดลงทะเบียนด้วยนะคะสำหรับผู้ที่มาร่วมงานนะคะ มีทั้งสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็บุคคลทั่วไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ตอนนี้มีคนมาเยอะหรือยังนะคะ แต่เท่าที่ดูคนเยอะแล้วล่ะ นอกจากนั้นยังมีน้องหมาน่ารักน่ารักมาร่วมงานเยอะแยะเลย เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงาน น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะ
4 ขวบค่ะ
โอ้4 ขวบแล้วยังตัวเล็กอยู่เลย
ตอนนั้น5 ขวบ
อ๋อ5 ขวบ สวยมากเลยนะคะ โอเค วันนี้เดี๋ยวร่วมกิจกรรมสนุกๆกันข้างในนะคะ และตรงนี้นะคะก็คือจุดลงทะเบียนนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะเล่นแรลลี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นแรลลี่แบบประมาณไหนคะ
ก็แต่ละมาจะมี3ฐานนะคะแต่ละฐานก็จะเป็นการร่วมสนุกแตกต่างกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะต้องแบบขอไปดูที่จุด
ค่ะ
แต่ว่าตามข้างหลังอะค่ะก็จะมีแผนที่บอกนะคะว่าเริ่มต้นที่จุดไหน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือได้เล่นทั้งน้องหมาทั้งเจ้าของเลยใช่ไหมคะร่วมสนุกกัน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
และนอกจากนี้นะคะยังมีการจำหน่ายเสื้อด้วยนะคะ เสื้อน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่คะ300 บาทเท่านั้นเองต่อ1ตัวนะคะ ก็สามารถมาซื้อกันได้นะคะ เพื่อที่จะนำเงินเนี่ยนะคะ ไปช่วยเหลือสัตว์ที่กำลังโดนทรมานอยู่ตอนนี้ค่ะ แล้วก็ตรงส่วนนู้นนะคะจะเป็นส่วนของบูธ WSPA นะคะ องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกนะคะ ก็มีผู้คนให้ความสนใจมากมาย เพราะว่าพี่ปอนะคะซึ่งเป็นทูตนะคะในการที่จะรณรงค์นะคะ ให้พวกเราเนี่ยช่วยเหลือสัตว์ที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือนะคะ มาร่วมงานด้วยในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่เราจะได้พูดคุยกับพี่ปอด้วยนะคะ
Members of the media, but especially
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมทำกิจกรรมกันมาร่วมกันหาทุนเพื่อที่จะเวลามีภัยพิบัติทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอีกเพื่อที่จะมีเงินซื้อของไปช่วยเหลือสัตว์ได้ทันท่วงทีครับ
และสำหรับตอนนี้นะคะก็ได้เวลาเปิดงานอย่างเป็นทางการกับกิจกรรม6ขาวิ่งหาทุนแล้วล่ะค่ะ ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับงานนี้เพราะว่านอกจากเราและน้องหมาที่รักของเราเนี่ยจะได้ร่วมทำกิจกรรมสนุกๆแล้วก็ยังได้กุศลด้วยนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าอยากรู้ที่มาเดี๋ยวจิ๊บไปหาคำตอบให้ ตอนนี้นะคะจิ๊บอยู่กับแพทย์หญิงมารินีสุภเวชวรกิจนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะสวัสดีค่ะ ท่านรองคะจิ๊บอยากจะสอบถามนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนที่ทางกรุงเทพมหานครได้ให้การสนับสนุนในกิจกรรมในวันนี้นิดนึงค่ะว่าท่านสนับสนุนอะไรบ้างค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราทำงานร่วมกันมาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ
กับ WSPA เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ครั้งใดที่เราต้องการความช่วยเหลือนะให้ทางองค์กรได้มาช่วยเรื่องให้ความรู้กับเด็กนักเรียนหรืออะไรเขาก็ทำให้เรานะคะ ครั้งใดที่ทางองค์กรต้องการให้เราเนี่ยนะคะช่วยสนับสนุนความสะดวกนะในการที่จะจัดกิจกรรม มีอะไรที่สนับสนุนได้เราก็ทำให้เต็มที่อยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะอยากให้ท่านพูดถึงเรื่องของปัญหาสุนัขจรจัดในขณะนี้หน่อยค่ะเพราะว่ามีอยู่เยอะมากมายเลยบางทีตามท้องถนนเราก็อาจจะเห็นว่าเขาเป็นสุนัขจรจัดแล้วก็แบบถูกรถชนอะไรแบบนี้ค่ะ
สุนัขจรจัดเนี่ยนะคะ เราก็จะจับ เอาไปเลี้ยงไว้ที่ประเวศอยู่นะคะเมื่อใดก็ตามที่เขาถูกรถชนหรือว่ามีอุบัติเหตุเกิดเจ็บเกิดป่วยขึ้นพอมีใครโทรศัพท์เข้ามาเราก็ไปรับเขาแล้วก็เอาไปไว้ที่ประเวศไปรักษาเขานะคะกรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยก็มีนโยบายนะคะที่จะออกไปทำหมันนะปีนี้เนี่ยเราทำถี่มากนะคะแล้วเราก็
ค่ะ
คาดคะเนเลยว่าจะต้องทำให้ได้ถึงเป็นหมื่นๆตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ออกเป็นทีมนะเป็นช่วงๆนะคะทำหมันฉีดวัคซีน ทั้งหมดนะคะ ตอนที่น้ำท่วมก็เป็นอุทาหรณ์อันหนึ่งที่เราได้เห็นว่าสุนัขเนี่ย ทรมานมากเพราะว่าผู้คนเนี่ยไปก่อนสุนัขไปที่หลังน่าเห็นใจค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยเรารักเขาแต่พอเวลาเกิดปัญหาแล้วเราก็ทิ้งเขานะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีองค์กรใดองค์กรหนึ่งที่ได้รักเขาแล้วคิดถึงเขาแล้วก็มาร่วมกันเนี่ยดูแลเขาอันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมาก
ค่ะ พี่สุสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามคอนเซปต์งานในวันนี้หน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะคอนเซปต์ของงานในวันนี้ก็คือว่า 6 ขาใช่ไหมคะ ก็จะมี 1 คน 1 น้องหมาเจ้าของรวมกันก็เป็น 6 ขานะคะ
หกขาค่ะ
มาช่วยกันวิ่งมาออกกำลังกายหรือเดินหรือวิ่งมาร่วมหากันหาทุน เพื่อที่จะเอารายได้ส่วนนั้นน่ะมาเป็นทุนสำหรับช่วยเหลือสัตว์ที่ได้รับประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างเร่งด่วนนะคะ
ค่ะ กิจกรรมภายในงานในวันนี้นะคะมีอะไรบ้าง
กิจกรรมภายในงานในวันนี้ก็จะมี walk rally เหมือน walk rally นะคะ ก็จะมีอยู่
ค่ะ
3 จุด จุดชั่งน้ำหนัก แล้วก็จะมีให้น้องหมาเดินออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันสุดท้ายก็จะคือเป็นการให้ความรู้ว่าถ้าภัยมา
ค่ะ
เช่น แผ่นดินไหวน้ำท่วมจะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง ปีนี้เรายังจะมีกิจกรรมที่เตรียมความพร้อมช่วยเหลือสัตว์ที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะเพราะเราเชื่อมั่นว่าภัยจะต้องมาอีกแน่นอนที่สุดต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเรายังมีโครงการอื่นคือชื่อว่า Red Collar นะคะ เป็นโครงการที่ยุติการสังหารหมู่สุนัขซึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนตัว แต่โชคดีที่ไม่เกิดที่บ้านเรานะคะ เป็นประเทศอื่นนะคะที่เขาสังหารหมู่เยอะๆ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากโรคพิษสุนัขบ้า ประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการช่วยเหลือมูลนิธิม้าลำปางอีกด้วยค่ะ
อยากรบกวนให้พี่สุฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะให้ติดตามเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทางองค์กรจะให้การช่วยเหลือสัตว์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องฝากอย่างน้อยนะคะ ฝากง่ายๆเลยอยากจะให้ผู้ชมทางบ้านนะคะ ดูแลสัตว์เลี้ยงของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเขา มาอยู่กับเราแล้วนะคะ เขาพูดไม่ได้ เขาเป็นสิ่งที่ส่วนหนึ่งของในชีวิตประจำวันของเรา เพราะฉะนั้นเราควรจะดูแลเขาให้ดีนะคะ แล้วก็สามารถติดตามกิจกรรมของเราได้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นที่เว็บไซต์ของ WSPA thailand.org หรือว่า Facebook WSPA thailand.org ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เราจะมีอัปเดตกิจกรรมข่าวสารเรื่อยๆค่ะ
คุณกำลังชมรายการ Pet Lover by Jerhigh กับพวกเรา Candy Mafia ค่ะ